ดวงปูดูแนะท่องไว้เลยคำอธิษฐานวาสันสัทุกครั้งที่มีภัยช่วยชีวิตได้พุทธคุณน,นี้ช่วยได้จริงดวงปูดูแนะท่องไว้เลยคำอธิษฐานนี้วาสันสันทุกครั้งที่มีภัยช่วยชีวิตได้ผีร้ายรบกวนพุทธคุณน,นี้ช่วยได้จริง เรื่องราวของผีลองดีหลวงปู่ดูพรมปัญโยแนะต้องอธิษฐานอย่างนี้ได้บุญมหาศาลหลวงปู่ดูพรมปัญโยแห่งวัดสแกเรื่องก็มีอยู่ว่าครั้งหนึ่งหลวงปู่เดินทางไปเรียนวิชาธรรมทงที่วัดตะเ่งจังหวัดสระบุรี เพราะหลวงปู่แดเป็นผู้สั่งให้ไปเรียนเมื่อไปถึงหลวงปู่ที่วัดท่านบอกว่าหลวงปู่ว่าผมแก่แล้วตามไม่ค่อยดีนิมนต์กลับไปเรียนกับอาจารย์แดท่านเธอเออคุณผ่านมาตรงช่องเขามีใครก็หยอกคุณหรือเปล่าหลวงปู่ดูก็ตอบไปว่า มีครับแต่ไม่เป็นไรหลวงปู่ที่วัดก็พูดขึ้นมาวา่าขากลับไปเถอะไม่มีอะไรตอนนั้นหลวงปู่ดูทันเล่าให้ฟังวา่าเดินไประหว่างช่องเขามีคนปาก้อนหินลงมาก่อนเบรเริมถูกข้าคงตายแต่ข้าไม่กลัว มีคนเขาเดินผ่านมาทางนี้ผีพวกนี้มันปากแกรงลงมาขากลับก็ไม่มีอะไรจริงๆตกลงไม่ได้เรียนต้องกลับมาหาอาจารย์แดการเสกพระของหลวงปู่ดูการเสกพระของหลวงปูปงงป่นั้นอยากที่จะมีใครรู้จริงว่า ท่านใช้คาถาใดเพราะเวลาท่านเสกก็เห็นพันนางเข่าทีสงบนิ่งดูว่ามุ่งใช้จิตที่ทรงฌานอธิษฐานจิตมากกว่าเรื่องของการปริกรรมคาถาใดเพราะจิตที่ได้แล้วก็คงไม่ต้องอาศัยการบริกรรมช่วย เหมือนอย่างที่ท่านกล่าวรับรองหลวงปูกกเ่เกษมเขมโกว่าแค่ยกถาดบรรจุพระเครื่องผ่านหน้าหลวงปูเ่เกษมพระในถาดก็กศักดิ์สิทธิ์แล้วเพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องมานาั่งปรกนานานพูดถึงการใช้คาถากำกับการอธิษฐานพระนั้นหลวงปู่สีวัดสแก นับว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษในการตรวจเช็คว่าพระเครื่องนั้นๆครูบาอาจารย์ผู้อธิษฐานใช้คาถาใดกำกับการอธิษฐานหลวงนาสายหยุดเล่าให้ฟังว่าเวลาลูกศิษย์หลวงปู่ศรีนำพระเครื่องครูบาอาจารย์ท่านอื่นมาให้หลวงปู่ศรีพิจรารณา ท่านนำมากรรมดูแล้วไม่นานท่านก็สามารถบอกได้ว่าครูบาอาจารย์ท่านนั้นใช้คาถาใดกำกับแต่และแล้วหลวงปู่ศีก็มาสะดุดกับวัตถุมงคลของพ่อท่านคลายที่อยู่ทางตายหลวงปู่ศีเอาพระของพ่อท่านคล้ายมากรรมอยู่หลายวัน ก็ยังไม่อาจทราบได้ท่านรู้สึกแปลกใจมาและยังไม่สามารถพบคำตอบได้จนกระทั่งวันหนึ่งท่านก็ได้คำตอบที่คลายความสงสัยนั่นก็คือพระของพ่อท่านคลายนั้นมีได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะคาถาใดๆเลยหากแต่ศักดิ์สิทธิ์เพราะ ท่านพูดว่าขอให้ศักดิ์สิทธิ์เพียงเท่านั้นเองโดยมีต้องใช้คาถาใดๆเลยสมแล้วที่ผู้คนพากันยกยองท่านว่าพราะท่านคล้ายวาจาสิทธิสำหรับหลวงปูด่ดูดูเหมือนท่านจะมุงทีพลังสมาธิจิตเป็นสำคัญเรียกว่ายังจิต ของผู้เสกให้เข้าถึงฌานอันละเอียดก่อนแล้วจึงคอยอธิษฐานอย่างไรก็ดีหลวงปู่ทันก็กล่าวยกย่องว่าทุกทุกคาไม่ว่าเจ็ดตำนานสิบสองตำนานล้วนแล้วแต่ดีๆทั้งนั้นสามารถนำมาใช้ได้ทุกทุกบทเลยทีเดียว ท่านผู้ฟังคะทุกท่านคะก่อนทีท่านผู้มีศรัทธาทั้งหลายจะถวายของแก่พระพิสุสงฆ์มักจะมีการอธิษฐานหรือที่เรียกว่าจบของบางคนจบนานบางคนจบชาบางคนก็จบเร็วหลวงปู่ท่านให้ข้อคิดเรื่องนี้ว่า ก่อนที่เราจะถวายให้จบมาเสียก่อนจากบ้านเนื่องจากพอมาถึงวัดมักจะจบไม่ได้เรื่องคนมากมายเดินไปเดินมาเยอะแยะในวัดเราจะหาสมาธิมาจากไหนฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ตามอธิษฐานไว้เลยเวลาถวาย จะได้ไม่ชาเสียเวลาคนอื่นเขาอีกด้วยบางคนก็ขอไม่รู้จบให้ตัวเองไม่พอให้ลูกให้หลานจิตเลยทายหาบุญไม่ได้การที่หลวงปู่ให้จบก่อนนั้นมีความประสงค์ให้ตั้งเจตนาให้ดีบุญที่ได้รับจะมีผลมาก ญาติโยมจึงกราบเรียนถามหลวงปู่ว่าแล้วเราควรอธิษฐานอย่างไรเจ้าคะ่ะหลวงปู่ท่านก็ตอบไปว่าคำกล่าวอธิษฐานจิตสั้นๆดังนี้อธิษฐานให้พ้นทุกข์หรือขอให้พบแต่ความดีตลอดไปจนพ้นทุกข์ถ้าเป็นภาษาบาลีก็ว่า สุทินังวัตะเมทานังอสวะขยาวหังนิพพานะปัจจโยโหตุคนเราจะพ้นทุกข์ได้ต้องพบกับความดีมีความสุขใช่ไหม,ไม่ต้องอธิษฐานให้ยืดยาวหรอกเมื่อทำบุญแล้วมักจะได้รับพรจากพระมีการกรวดน้ำ บางทีไม่ได้เตรียมไว้ต้องวิ่งหากันวุ่นวายหลวงปู่ท่านบอกว่าใช้น้ำจิตน้ำใจของเราโกรดก็ได้เขาเรียกว่ากรดแหง้งไม่ต้องกรดเปียกเรื่องของการกรดเปียกกรดน้ำเปียกนั้นเขาเริ่มมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อถวายของพระพุทธเจ้าแล้วท่านกรวดน้ำให้เปรตญาติพี่น้องที่มาร้องขอบุญจากท่านตอนแรกท่านไม่รู้เลยทูลถามพระพุทธเจ้าที่เขาเรียกว่าทุสะนะโสคือหัวใจเปรตนั่นแหละหลวงปู่ท่านตอบเพื่อคลายกังวล สำหรับผู้ทีไม่มีเวลากรวดน้ำเช่นคนที่รีบใส่บาตรก่อนจะไปทำงานเป็นต้นส่วนการอธิษฐานรับพรน,นั้นท่านแนะนำว่าให้ตั้งจิตว่าขาพเจ้าขอรับพรที่ได้นี้ขอให้ติดตามขาพเจ้าตลอดไปในชาตินี้และ ชาติหน้าแล้วก็อธิษฐานเรียกพระเข้าตัวเวลาเขามีพิธีอะไรอย่างเช่นเวลาเขาปลุกเสกพระเราก็สามารถรับพรจากพระองค์ไหนๆก็ได้ทั้งสิน้นทั้งนั้นการสำรวมกายวาจาใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อมีพิธีกรรมทางสงฆ์เพราะบ่อยครั้งที่ขณะพระให้ศีลหรือให้พรญาติโยมบางคนก็เริ่มคุยกันแข่งกับพระเสียงโยมเมื่อโรมกันดังกว่าเสียงพระเสียอีตนเองไม่ได้บุญใหญ่ยังไม่พอแต่กลับไปสร้างความรำคาญให้คนอื่นเรียกว่า ขัดบุญที่ผู้อื่นพึงได้รับหลวงปู่ท่านเคยพูดว่าระวังให้ดีเดี๋ยวจะเกิดเป็นตะเคหวางครองจากเรื่องเล่าของหลวงปู่หลวงปู่ดูพรมปัญโยท่านได้แสดงให้เห็นว่าคำอธิษฐานที่เราควรอธิษฐานกันนั้น แท้จริงแล้วไม่จําเป็นต้องยืดยาวอะไรเพียงแค่เรากล่าวว่าสุทินนางวัตะเมธานังอาสวะขยาวหังนิพพานะปัจ,จโยโหตุคือการอธิษฐานให้พ้นทุกข์หรือขอให้พบแต่ความดีตลอดไปจนพ้นทุกข์นั่นเอง สาธุขอนอบน้อมก้มกราบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบกราบกราบและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ